มาจ้าวันนี้ก็จะมากินทุเรียนแล้วก็ขนมจีนนะจ๊ะขนมจีนพริกทอดอันนี้พริกทอดนำเสนอเลยชอบมาก ทุเรียนก็หอมหวานกรอบอร่อยนะคะกรอบนอกนุ่มในค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้ก็มากินขนมจีนนะคะขนมจีนน้ำยาปลานะคะ อันนี้ป้าทำแล้วก็มีพริกทอดค่ะของโปรดของโบเอง แล้วก็มีทุเรียนเจ้าประจำภูใหญ่ๆเลยจ้าหอมๆอันนี้เจ้าประจำกรอบนอกนุ่มในเหมือนเดิม ใหญ่มาก แล้วก็มีขนมจีนขนมขนมจีนแล้วก็ใส่พริกทอดกรอบๆนะคะ อืม มากินขนมจีนกันดีกว่าค่ะ แนะนำพริกทอดค่ะสั่งได้นะคะหนึ่งร้อยกรัมแล้วก็ร้อยห้ากรัมสองร้อยกรัมค่ะตอนนี้จะมีถึงแค่ร้อยห้าสิบกรัมก็ถุงเล็ก สั่งได้นะคะ หนึ่งร้อยกรัมเก้าสิบเก้าบาทค่ะแล้วก็ร้อยห้าสิบกรัมร้อยสี่สิบเก้าบาทนะคะ นี่ค่ะ อืม จะไม่เผ็ดมากก็จะแบบเผ็ดหน่อยๆหอมกลิ่นงาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อร่อยค่ะ confirm พริกทอด กินแล้วจะติดใจกินแล้วเพลินมาก อืม อยู่บ้านนี่เคี้ยวเพลินๆ burn พุงเลยค่ะ พอกินแล้วการขับถ่ายดีขึ้นนะคะ แต่ก่อนไม่กินสตอเลยเพราะว่าอะไรเหม็นมากเวลาเข้าห้องน้ำไม่ได้กินแบบโชยมาเหม็นมากไม่ชอบแต่ก่อนแฟนกินนี่คือแบบไม่ชอบเลย บอกว่าเหม็นอะแต่พอลองกินแล้วติดใจอะอร่อย เหม็นก็ยอม นี่ไม่ได้กินตั้งนานนะคะเพราะว่าเข้าฟิตเนส อาบน้ำอะไรเข้าห้องน้ำในฟิตเนสเกรงใจเขาก็เลยแบบหยุดกินไปเลย สงสารคนเข้าห้องน้ำด้วยกัน อันนี้เรื่องจริงนะ ตั้งแต่โบเข้าฟิตเนสมานี่แบบโบไม่กินเลยอะ มาพริกทอดหน่อย ชอบ เทลงไปรัวๆเลยจ้าอุ้ยมือสั่นไปด้วย พริกแค่ได้กลิ่นแบบได้กลิ่นมันเฉยๆอะ น้ำลายก็แตกแล้ว แต่นี้ทอดมาแบบไม่เผ็ดมากอร่อยไม่เผ็ดเลย เรียกง่วงนะไม่อมน้ำมันด้วยนะคะอันนี้กรอบ กับอะไรก็อร่อย อันนี้กินกับขนมจีนเข้ากันมาก ร้อยห้าสิบกรัม ร้อยสี่สิบเก้าบาทนะคะ อือหือ ยั่วๆจ้า อร่อยจริงอ่ะ กินเพลิน ชอบมาก สั่งได้นะคะ ทักเข้ามาได้เลยจ้ะ กินแล้วจะติดใจนะ อันนี้บอกเลย พอคุณได้กินหนึ่งห่อแล้วคุณจะคิดถึงมันอีก เหมือนโบ ของทานเล่นยามว่างได้เลย คำโตๆจ้า พริกทอด